เพจหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรนะคะ เพิ่นก็ได้โพสต์เด้อว่าศิลปินชายในตำนานแห่งเสียงอีสานบ้านตองหา ถึงเวลาแห่งการค้นหาดาวดวงใหม่ พบกันเร็วๆนี้ว่าซั่นนะคะอืมเพิ่นก็ได้โพสต์ของ ลูกแพรไหมไทยหมู่เจ้าขานะคะ เบิ่ง นะคะผู้ใดสิได้มาหมู่เจ้าขาหรือเพิ่นสิกลับมาอีหลีบ่คะรุ่นกันขนาดหมู่เจ้าขาเสียงอีสานยุคใหม่บริหารโดยคุณเอจักรพัฒน์นะคะตั้งแต่บ่ทันได้เปิดวงนะกระแสมาแฮงอีหลีหมู่เจ้าขากระแสแรงมากนะคะและก็เรื่องการเงินรางวัลนะคะหนึ่งล้านบาทผู้เจ้าขาสำหรับศิลปินใหม่ที่มาออดิชั่นนะคะแล้วชนะผู้เจ้าขาแต่การแบ่งจัดสรรปันส่วนหนึ่งล้านบาทนี่เพิ่นสิจัดจังใดเพิ่นก็สิมาแถลงอีกเทื่อนึงแจ้งอีกเทื่อนึงนะหมู่เจ้าขาและที่สำคัญได้ชนะแล้วก็ยังได้จดนะคะเซ็นสัญญาเป็นศิลปินในวงเสียงอีสานอีกจ้า